สวัสดีครับไทยบ้านเรสซิ่งนะครับ วันนี้ออกมากับ N คันโปรด N Pro คันโปรด ไม่ได้ขี่หลายวันตั้งแต่คลิปที่แล้วครับ ปีใหม่ น้ำมันหมดแล้ว มาเติมน้ำมันทั้งหน่อย วันนี้มาคันเดียว คนอื่นไม่ว่าเลยมาคันเดียววันนี้ มากลางวัน น้ำมันหมดด้วย หาเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่ง เติมน้ำมันอย่างเดียววันนี้ไม่ได้ไปไหน ของผมใช้แก๊สเก้าห้านะครับ เติมได้ ไม่มีปัญหาอะไรมีตังค์วะเนี่ย โอ้ย มีแค่นี้ เดี๋ยวกลับบ้านยี่สิบบาท โอเค สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรถซิ่งนะครับ เวลามาปั๊มสายตาต้องมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับ ดูรถสายตรวจด้วยนะครับผม <laughs> ไม่งั้นท่ออาจจะหายได้นะครับ โอ้หมดเกลี้ยงเลยอะ มองขวา มองซ้าย ปลอดภัย อันนี้ N Pro รู้สึกถังจะ สิบไม่รู้กี่ลิตรสิบกว่าลิตรนะครับ เยอะอยู่ประมาณสิบสี่สิบห้ามั้งไม่แน่ใจ อันนี้เปิดก๊อกสองมาแล้วครับ อืม มันระแวงระแวงไงไม่รู้นะตัวน้ำมัน <laughs> แก๊สเก้าห้าร้อยหกสิบครับ แก๊สเก้าห้าร้อยหกสิบบาท โอ้ย ไหลไปคืนนะ โอ้ลิตรยี่ห้า หกลิตร ครับ ร้อยหกสิบบาทลิตรละยี่ห้า ได้หกลิตรยังไม่ถึงครึ่งถังเลย ไปเติมน้ำเติมลมแป๊บหนึ่ง อ้าว เครื่องเติมลมเสียอีกแล้ว เสียประจำเลย กลับเลยแล้วกันครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ไล่สเตอร์ใหม่นะพอดีสเตอร์มัน หายากนิดนึง npro มันหาไม่ยากหรอก ถ้ามีตังค์ซื้อมีหมด เราไม่รู้จะใช้เบอร์ไหนดีตอนนี้ไม่ได้ไล่แต่ไล่น้ำมันใหม่จากคลิปที่แล้วนะตอนนี้ไล่น้ำมันใหม่แล้ว หนาเยอะเลย เอาช่วง ปลาย กันพังด้วยครับ ไป ไป พอขี่เล่นได้นะครับไปแข่งกับใครคงไม่ทัน <laughs> วันนี้ npro มาคนเดียว มาคันเดียว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขี่นะครับสองจังหวะรู้สึกจะ กระแสมันแรงไปหน่อย ตำรวจหน้าแรงอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ขี่สักเท่าไหร่ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมาขี่รถเล่นกลับบ้านแล้ว นิดๆหน่อยๆ ไว้วันหลังจะถ่ายลงใหม่นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ